สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมต๋องครับ
สจีค่ะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอบางบ่อ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ
ครับผมไตรโคเดอร์มานะครับเป็นเชื้อราดินชนิดหนึ่งครับที่เอาไว้ป้องกันกำจัดนะครับโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราต่างๆครับอย่างเช่นโรคแอนแทรคโนส
โรครากเน่าโคนเน่าโรคใบจุด
ใช่
และโรคใบไหม้ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ไตรโคเดอร์มาเนี่ยครับยังช่วยให้พืชเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุอาหารต่างๆในดินในน้ำได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มากันค่ะ
ครับผมสิ่งที่ต้องใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่อุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆในบ้านเราเลยครับก็ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นหม้อหุงข้าวครับใช้เป็นตัวที่เอาไว้หุงข้าวทานที่บ้านเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นตาชั่งครับเป็นทัพพีตักข้าวเข็มหมุดครับแล้วก็จะมียางวงแล้วก็จะเป็นถุงร้อนแนะนำให้เป็นไซส์แปดคูณสิบสองนะครับพี่จีแอลกอฮอล์ครับผมแล้วก็จะเป็นข้าวสารแนะนำให้เป็นข้าวสารที่เป็นชนิดแข็งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเสาไห้หรือว่าข้าวแข็งชนิดต่างๆได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ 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 กรณีที่ไม่มีข้าวสารล่ะคะ ใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
ถ้าไม่มีข้าวสารเราก็สามารถใช้เป็นตัวที่เป็นข้าวโพดข้าวฟ่างหรือว่าข้าวเปลือกก็ได้พี่จีครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็จะเป็นหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับเป็นชนิดผงแล้วก็มีชนิดน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองชนิดเลยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เรามาสาธิตวิธีการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มากันนะคะ
ครับพี่จีก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ใส่แมสก่อนเลยครับเพราะว่าระหว่างทำเนี่ยครับเขาไม่ไม่อยากให้พูดคุยกันแล้วก็ไม่อยากให้เปิดพัดลมด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อราเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยจะเข้าไปปนเปื้อนกับเชื้อราเรา
ได้ค่ะ
นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็เอาข้าวสารที่เราเตรียมไว้ครับมาหุงในอัตราข้าวสามแล้วก็น้ำสองครับคือลักษณะข้าวที่ออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบแข็งแล้วก็ร่วนซุย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาไปหุงให้เรียบร้อยระหว่างรอการหุงครับเราก็เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนะครับมือเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงบริเวณที่เราจะมาใช้ผลิตไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็อุปกรณ์เราทุกชิ้นเลยนะครับใช้แอลกอฮอล์พ่นให้หมดเลยครับอ่าอันนี้ข้าวเราก็เสร็จหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตักข้าวใส่ในถุงที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับก็ตักขณะที่ข้าวเนี่ยครับร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จีช่วยผมถือ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ถุงนิดหนึ่งนะครับ
ใส่ข้าวประมาณกี่กรัมคะ
ข้าวเนี่ยครับเราจะใช้ถุงไซส์เนี้ยเราจะใช้ประมาณสองขีดครึ่งหรือว่าประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมครับโดยถ้าบ้านไหนนะครับไม่มีตาชั่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะกะให้ว่าหนึ่งทัพพีเนี่ยครับจะเราจะตักได้ประมาณร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีด
โอเค
อ่าหนึ่งถุงเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณสักสองทัพพีครึ่งครับผมอ่าโอเรียบร้อยครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการพับถุงและเกลี่ยข้าวนะคะ
โอเคเกลี่ยข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าพี่กีว่าอุณหภูมิไหนที่ที่เราสามารถเอาเชื้อเรามาหยอดได้
ค่ะ เราต้องนำข้าวนะคะมาเช็คโดยการเอามาวางบนผิวหนังว่าถ้าสมมุติวางบนผิวหนังเราได้ประมาณสิบวินาทีนะคะก็สามารถจะใส่เชื้อลงไปได้ค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าเราทนได้เชื้อราก็ทนได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่า
อ่ะสมมติว่าอันเนี้ยมันมันเย็นแล้วครับไม่ได้เย็นครับเขาเรียกว่าอันเนี้ยอุณหภูมิใช้ได้แล้ว
อุ่น โอเคค่ะ
นะครับขั้นตอนถัดไปเราก็ นำเชื้อหัวเชื้อที่เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาเหยาะใส่ลงไปในถุงนะครับโดยเปิดนิดเดียวพอนะครับไม่ต้องเปิดเยอะนะครับใช้ประมาณ
ค่ะ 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 หนึ่งถึงสองหยอดนะคะ
อ๋อประมาณหนึ่งถึงสองเหยาะนะครับโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำให้ถุงพองนิดนึงไม่ต้องพับปากนะครับสามารถมัดไปได้เลยนะครับใช้ยางวง
ค่ะ
มัดได้เลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เขย่าครับให้เชื้อเนี่ย เข้าไปคลุกกับข้าวเราทั่วๆเลยนะครับแล้วก็นำเข็มหมุดที่เราเตรียมไว้เข็มหมุดอย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะพี่กีอ่าอันนี้ก็เจาะประมาณสัก
ค่ะ เข็มหมุดค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สิบห้าถึงสามสิบรูได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็นิดนึงว่าอย่าลืมเขียน เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับเขียนชื่อว่าเชื้อราอะไรวันที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะได้จำได้ว่าเชื้อราของเราเนี่ยมันผลิตวันไหนนะครับเนี่ยเขียนเลย
ได้ ได้ค่ะงั้นเขียนที่ถุงนะคะ
โอเค โอเคเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้ในห้องอุณหภูมิปกติ
ค่ะ
ที่ไม่โดนแสงแดดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโดนแสงแดดเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตไม่ดีนะครับแล้วก็ผ่านไปสามวันครับพี่กีเราก็มาเขย่านิดนึงนะครับเพราะเวลาผ่านไปสามวันเนี่ยเราจะสังเกตได้เห็นว่าจะมีเชื้อราเป็นเส้นใยสีขาวๆเนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาปกคลุมตัวข้าวของเราครับแล้วก็ถ้ามีเป็นตัวสีส้มสีดำอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับแนะนำว่าทิ้งเลยรวมถึงว่าข้าวเราเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบเน่าเละ
ค่ะ
แปลว่ามันมีการปนเปื้อนแหละ
อย่างนี้ต้องทิ้งอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ทิ้งอย่างเดียวเลยครับผม แล้วหลังจากสามวันที่เราเขย่าหนึ่งรอบหนึ่งครั้งแล้วนะครับแล้วก็นับไปอีกสี่วันรวมทั้งหมดก็เป็น
เจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันโอเคก็สามารถเราจะสังเกตได้ว่าเชื้อราเราครับมันจะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นว่าใช้ไม่ได้นะครับถ้าครบเจ็ดวันแล้วก็เราสามารถนำเชื้อตัวนั้นนะครับมาใช้ได้เลยครับผม
ค่ะ
ครับพี่จีเดี๋ยวเรามาดูว่าเชื้อที่พร้อมใช้แล้วนะครับมีวิธีการใช้ยังไงแล้วก็มีอัตราการใช้เท่าไหร่บ้างนะครับก็
ค่ะ
อันนี้นะครับก็เป็นเชื้อเนี่ยมันน้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมหรือประมาณสองขีดครึ่งแนะนำให้ใช้ว่าผสมประมาณ น้ำกับน้ำห้าสิบลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะเทลงไปนะครับแล้วเราก็พยายามจะคนเอาตัวสปอร์สีเขียวเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดก็ได้นะครับผมตัวนี้ครับตัวที่ใช้ไม่หมดนะครับเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ อ่านะครับแล้วก็เก็บไว้แต่แต่ก่อนใส่เนี่ยอยากให้ใส่ถุงพลาสติกไปก่อนนะครับแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ วันครับพี่จีแล้วก็เอ่อไม่ไม่อยากจะแนะนำว่าไม่ควรที่จะเก็บไว้นานเกินสามสิบ วันนะครับ เพราะว่ายิ่งเก็บไว้นานเนี่ยตัวประสิทธิภาพของไตรโคเดอร์มาเนี่ยครับก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วย อันนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับพี่จีเนี่ยก็เอาไปสามารถนำไปฉีดในแปลงได้เลย
เราสามารถใช้ฉีดตอนช่วงเวลาไหนได้บ้างคะน้องตอง
แนะนำให้ฉีดเป็นช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงเย็นที่ไม่มีแสงแดดนะครับ เพราะว่าถ้าตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปเจอกับแสงแดดเนี่ยมันก็จะเขาจะมีประสิทธิภาพการทำงานลดลง
ค่ะ
ครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมเองก็จะเอาไปฉีดในแปลงหน้าสำนักงานพอดีเลยครับผมงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาไปฉีดไตรโคเดอร์มาก่อนได้ไหม
ค่ะ
โอเค
เราสองคนจากสำนักงานเกษตรอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ขอตัวลาไปฉีดแปลงผักก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ